สบายดี
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับสาว DREAM กับพี่ทำอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยัง
มื้อนี้เฮาสิไป ตกปลาในหนองเฮานี่แหละบ่ไกลทุกคน ก็คือมื้อนั้นเนาะ เฮาไปใส่มอง ใส่มองแล้วมันก็สิได้ปลา ชนิดที่มันติดมองนั่นแหละก็คือมอง10เซนเนาะ มันก็สิได้ปลานิลปลาตะเพียนทีนี้ เฮาก็สิลองเบิ่งว่าเฮาอยากได้ไปปลาแนวอื่นมาเฮ็ดนะทุกคน หนองเฮามันก็มีหลายปลาอยู่ดอก เฮาก็เลยสิลองเอาเบ็ดไปตกเบิ่ง
อยากได้ปลาทับทิมพี่น้อง <laughs> ปลาทับทิมสีส้มๆนะ
<laughs> ก็คือมองที่เฮาใส่มันปลา10เซนเนาะก็คือ ปลาบางชนิดมันใหญ่กว่านั้นบางชนิดมันน้อยกว่านั้นนะ มันก็สิบ่ติดมอง10เซนเฮาเนาะ เฮาก็เลยสิลองเอาเบ็ดไปตกเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิได้ปลาแนวอื่นบ่เคยตกโดนแล้วตั้งแต่ต้นฤดูฝนตอนนั้นปลาเฮาโอ้เอาลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินกับแต่มันโตน้อย
มันน้อยเนาะ
ปลาใหญ่มันก็บ่ทันปลาน้อยตอนนี้เฮาก็เลยถ่าให้มันปลามันใหญ่ขึ้นมา สูสีกันนะ เฮาก็สิได้แบบ ได้ปลาหยังเฮาก็สิเอามาเฮ็ดกับข้าวได้จังซี่นะแต่ก่อนนั้นโอ้เที่ยสุดท้ายก่อนที่สิเลิกตกไปนะคือ เอาลงข้าวเดียวกินเอาลงข้าวเดียวกินแต่มันมีแต่ปลาน้อย มันบ่พอสิได้เฮ็ดหยังกินก็เลยเซาตกไป แล้วเฮาก็สิกลับมาตกอีกเที่ยหนึ่ง
มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาหยังแต่ว่าสาว DREAM น่ะอยากได้ปลาทับทิมมา เผา
สาว DREAM เพิ่นอยากได้ปลาทับทิมตั้งแต่เฮาใส่มองพุ่นแหละ เฮาก็ได้แต่ปลานิลกับปลา
ลูกครึ่ง
ตะเพียนได้ปลาลูกครึ่ง มันมีความ ดำนำชมพูนำส้มนำ อยู่ในตัวเดียวกันมันลูกครึ่งปลานิลกับปลา ทับทิม
ตอนนี้พี่ทำกำลังเฮ็ดเหยื่ออยู่จ้ะ
กำลังผสมเหยื่อเองนี่แหละทุกคนก็เอาอาหารปลาดุกที่เฮามีนี่แหละ
มา
แล้วก็ เอามาแช่น้ำไว้จะข้าว แล้วก็ผสมกับห้ำจากโรงสีหน่อยเฮานี่แหละ แล้วก็นี่แหละเดี๋ยวคั่นให้เข้ากัน แล้วเฮาก็สิเอาไปตก มันก็น่าสิกินอยู่นะเพราะว่าอาหารปลาดุกเฮาก็ให้มันกินอยู่เรื่อยๆแต่ว่าห้ำนี่เฮาให้มันกินแทบทุกมื้อ มื้อใดลืมเท่านั้นแหละหรือว่าบางทีแบบ ถ่ายคลิปกันยามแลงนะ หูโตอีกทีนึงเฮ้อมืดแล้วทุกคนที่ทุกคนเห็นเฮ็ดกับข้าวนั่นแหละเฮ็ดแต่ฟ้าแจ้งๆอันแล้วแล้วมันมืดแล้วมันพอมันมืดเฮาก็บ่ได้เอาเข้าไปให้ปลาแล้วทุกคนเพราะว่ามันไอ้นี่ เฮาย้านมันแบบ ญาดกันกินในหัวมันซนกันมันมืด
พี่ทำ FC ถามว่าเจ้าคือบ่ข้ามไปบ้านนำสาว DREAM
ก็คือถ้าเฮาสิข้ามไปเนาะทุกคนเนาะทางเพิ่นทางบ้านเพิ่นมันก็มีกฎหมายค่อนข้างเคร่งครัดนั่นแหละในเรื่องครอบครัวเนาะก็คือถ้าเฮาสิข้ามไป แบบไปนอนบ้านเพิ่นได้เลยนะทุกคน เฮาก็ต้องแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายทั้งสองประเทศก่อนเนาะ สำคัญคือกฎหมายประเทศเพิ่น ประเทศเพิ่นนั่นแหละ
ใบทะเบียนสมรสเท่านั้นแล้วพี่น้อง
เฮาก็แต่งงานในทางกฎหมายนะ ก็คือต้องจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องนั่นแหละ แต่ว่าเฮาอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่เนาะ ก็ โอ้ หลายเดือนแล้วล่ะ เฮาก็ท่าอยู่
มันทันได้แล้วพี่น้อง
ก็คือถ้าเฮาบ่ทันได้จดทะเบียนสมรส ถ้าเฮาข้ามไป เฮาก็ได้แค่ไปนอนโรงแรม เฮาก็ไปนอนบ้านเพิ่นบ่ได้คือเก่า เฮาก็เลย รอบล่าสุดที่ไปก็เลย ถ้าเฮาไปเฮาก็ต้องเสียเอารถ ค่าเอารถข้าม ค่านั่นค่านี่อีกหลาย เฮาก็เลย
ไปบ่ฮอดบ้านใช่ไหม
เออ มันก็บ่ได้ไปบ้านเพิ่นอยู่ดีเนาะทุกคนเนาะ
สาว DREAM ไปนอนคืนเดียวหนึ่งพี่น้อง
พี่ทำก็เลยนอนอยู่มุกดาหารดีกว่า มันประหยัดกว่า นั่นแหละ ด้วยสาเหตุนี้เฮาก็เลยบ่ได้ข้ามไปนำเพิ่น
รอทะเบียนสมรส
เออ รอทะเบียนสมรสเรียบร้อย นี่ทุกคน เรียบร้อยแล้ว นี่ทุกคน เฮากำลังซ่อมเบ็ดเฮาอยู่ หนูมันน่าสิกัดขาดไป มันได้กินปลาแล้วมั้ง บ่ได้ตกไปโดนทุกคน เพราะว่าช่วงหว่างหั้นเฮากะมีปลาดุกกินนำ แล้วก็เฮาถ่าให้ปลา อ้าว สเต็ปผิดหน่อยหนึ่ง มันต้องมาลอดอันนี้ก่อนทุกคน พี่ทำกะ นี่แหละทุกคน เป็นคนมักตกปลาเนาะ ถ้าทุกคนได้ ผู้ใดได้ฟังคลิปว่าพี่ทำไปพ้อสาว DREAM ได้จั่งใด หรือว่าเจอกันได้จั่งใดเนาะ ก็เกิดจากพี่ทำมักเบิ่งช่องตกปลานี่แหละ มักเบิ่งช่องตกปลา ช่องใส่เบ็ดไปจั่งซั้น วันดีคืนดีก็ไปเจอช่องทางลาว นั่นแหละทุกคน มันก็เลยต่อมาได้เจอเพิ่น มันก็เลยมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละ มันก็เริ่มต้นจากเป็นคนมักตกปลา มักเบิ่งช่องหาเบ็ดหาปลา นี่แหละ เว้าฆ่าเวลาไปแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังซ่อมเบ็ดอยู่ แข่งกับเวลาเพราะมันค่ำเร็ว
ไป ไป
ดินคือกันนี่แหละ แต่ว่าทางเขาเจ้ามันแห้งแล้ว
ตามพี่ทำไป
ทางพุ้นมันโคกนะ เขาเอิ้นนาโคกทางพุ้น สมัยแต่ก่อนนะ ทางพุ้นเขาเอิ้นนาโคก ทางนี้เขาเอิ้นนาห้วย
ค่ะ ไปพี่น้อง สิได้บ่เนี่ย ตะเว็นสด อุ้ย ดอกแคก็คืออยากเกิดแท้เนาะ ในกกน้อยๆ นี่นะ
ฮะ
ดอกแคกกน้อยๆ นะ
<laughs> เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็ต้องมาต่อน้ำมื้ออื่นเด้อ อย่าลืม
ดอกสโหน
ซั่นไอ้นี่มันสิตาย เดี๋ยว
กกบักตะกบนี่เนาะ
ผักหวานเพิ่นสิตาย นี่
ดอกสโหนน้อยเรือนงาม
ดอกงามๆ
มาดูพี่น้อง
สังเกตได้ว่า พี่น้ำขุ่น
กุ้งหรือปลาน้อยวะ
ปลาซิว
ปลาซิวนะ เนี่ย สังเกตน้ำในหนองขุ่นๆ พี่น้อง ปลามันหลาย นี่ ใบไม้ก็ร่วงลงมา ใช่
สำหรับ FC สาว DREAM ที่บ่แม่นสายตกปลาเนาะ เฮาก็สิเอาโฟมใส่ เพราะว่าปลาเวลามันอ้าปากหุบนะ มันสิดูดฟูบ
นะ เอาโฟมใส่แล้วเอาอาหารใส่เหรอ
โฟมก็สิลอยเข้าปากมัน เฮาสิ อันเนี้ย เดี๋ยวเฮาสิปั้นอาหารใส่ผสม ใส่กับก้อนโฟมไป เพื่อให้มันมาดูดกิน ให้ปลามาดูดกินอาหาร จังหวะที่มันดูดนั่นแหละ โฟมก็สิไหลเข้าปากมันไป มันเป็นเทคนิคที่ฝรั่งเขาใช้มาก่อนเฮา เฮาก็เลยเอิ้นเบ็ดประเภทนี้ว่าเบ็ดฝรั่ง ก็คือทางเฮาน่ะ แต่ก่อนก็มีแต่ใส่ขี้กระเดียน ใส่เหยื่อปลา เหยื่อนั่นเหยื่อนี่ ก็คือมันต้องมากินเหยื่อนั่นอีหลี แต่ว่าทางฝรั่งเขาสิศึกษาพฤติกรรมการกินของมัน เขาสิเห็นว่า อ๋อ มันดูดนี่หว่า มันบ่ได้ไอ้นี่ คือปลาประเภทที่หากินหน้าดินนะ มันมาเจอ มันก็สิมาดูดฟุบ ฟุบ ฟุบ
นี่ทุกคน กำลังปั้นอยู่ ปั้นใส่กับโฟมเลย กำลังตกปลา ตกปลาจ้า
นะ สามใบ ยังไงบุญ
ใช่ ของ อ๋อ ของพี่ทำเลยพี่ทำ
เขาเอามาเสียบไว้โต๊ะ
เอาเสียบ มีอะไรบ้างนะ เอกสารสำคัญ มีแต่ของอีแม่ก็มีแต่แค่
เอกสารสำคัญของอีหยัง ของแม่ยายเหรียญ อ๋อ
บ่ของเจ้าอัน
ฌาปนกิจ
ของเจ้าเลย
อันนี้ของพี่อยู่
กสิกร อันนี้ของอีแม่ ฌาปนกิจคืออีหยังอะ
ก็งานศพนั่นแหละ
งานศพที่
อันนี้ของ ธ.ก.ส. ก็ต้องไปจ่ายอีกแล้วตัว
อันเด้ ยังซั่น
อันนี้ของอีหยัง
ประกัน
อันนี้ก็ประกัน
ไทยประกันชีวิตเนี่ย นี่ก็
อันนี้ก็แม่เค้กเป็นคนจ่าย
ประกันชีวิตนะ
ไอ้เนี่ย ประกันนี่ แต่ว่า ธ.ก.ส. น่ะ พี่เป็นคนจ่าย
อ๋อ อันนี้ของเจ้าอันนี้ ยัง
อันนี้ถ้าทวงค่าเน็ต
<laughs>
NT บรอดแบนด์
ฌาปนกิจก็เจ้าจ่ายรายปีหรือว่ารายเดือน
รายครึ่งปี
ครึ่งปีเท่าไหร่
ครึ่งปีจ่ายเทื่อหนึ่งประมาณ 3,000 ปีหนึ่งก็ไปจ่ายประมาณ 7,000
อ๋อ
10 ปีก็ 70,000 นี่เหรียญเพิ่นจ่ายมากว่า 30 ปีแล้ว ถามว่า
จ่ายมา 30 ปีแล้ว
แม่เหรียญน่ะคุ้มบ่ ถ้านี่มันก็บ่คุ้มดอก
น่ะ บัดเสียชีวิต
แต่ว่าทำไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
บัดเสียชีวิตเลยมันเท่าใดบัด
ก็ได้ประมาณแสนกว่าๆ 120,000 ประมาณนั้น ตอนนี้มัน
3 7 21 200,000 กว่า แสดงว่าอีแม่จ่ายมา 200,000 กว่าแล้ว
แต่ว่าก็สิได้ประมาณแสนกว่า แต่มันก็ต้องเฮ็ดตั๊ว บ่มีไผอยากได้ดอก บ่มีไผอยากได้ไวดอก ได้ช้าปานใดแฮ่งแต่ดีตั๊ว
นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ ปั้นเป็นปั้น นี่ทุกคน มา เอ้ย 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 คุณแมงภู่
<laughs> หลังจากเฮาปั้นเหยื่อแล้ว เฮาก็เอามาประกอบใส่กับอันนี้เข้าไป เตรียมโยนลงหนองต่อไป นี่ ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะชินๆ ตาแล้ว สายอันนี้ตกปลากันหลายๆ เด้ พวกอาจารย์นักดนตรีทั้งหลายแหละที่พี่ตามๆ เบิ่งนี่ อาจารย์จินนี่ นักเรียบเรียงมือต้นๆ เพิ่นก็มักตกปลา ไอ้พ่อใหญ่ปรีชา ปราดไพร นักแต่งเพลงมือต้นๆ เพิ่นก็มักตกปลา ฉะนั้นตามๆ หมู่เพิ่นอยู่นี่ เพราะว่าสนใจในวงการดนตรีเนาะ ก็สิเห็นว่า ในวงการดนตรีเพิ่นมักตกปลากันหลาย
โอ้ คือบ่อนมาไกลแท้ สงสัยอยากกินเหยื่อแล้ว เสร็จแล้วแน่
<laughs> ใกล้เวลาอาหารเพิ่นนำแล้ววะ ปกติถ้าเฮามื้อใดเฮาบ่ลืมนะ ส่วนมากสิบ่ค่อยลืมดอก มาลืมช่วงหลังๆ นี่แหละที่ต้องถ่ายนั่นถ่ายนี่ ลืมให้เพิ่น เฮาก็สิมาให้ เฮาสิให้มื้อละสองเทื่อแหละ ตอนสวยๆ กับตอนแลงจั่งซี้แหละ ประมาณ 5 โมงแลง เอฟซีบอก โอ้ย ฟังมันเว้าแต่โดนๆ เบ็ดบ่ทันได้ลงน้ำอยู่
เอฟซีว่าเมื่อยเด้ เมื่อยฟัง
ไอ้ช่องที่เพิ่นเป็นช่องตกปลา เขาเจ้าถ่ายให้เบิ่งนะทุกคน ไปสังเกตคันเบ็ดเพิ่นโลด เป็น 10 มันก็บ่แม่นง่ายเด้
พี่ทำเสียงเพีย
ฮะ อันนี้นกเขาชวา แต่ไอ้ตืดๆ เมื่อกี้นกเขา แถวนี้เอิ้นนกเขาขี้กระตึก เนี่ย เฮาก็สิเอาลงใกล้ๆ นี่จักสองอัน แล้วก็ลงไกลพู้น ลงไกลนะมันสิได้ตัวใหญ่
นะ
เฮาก็สิบ่ได้แบบ วีบึ้มไกลๆ ดอกทุกคน
ค่ะ
เฮาก็สิลงไว้ใกล้ๆ นี่ล่ะ หนึ่งอัน
แต่ว่ากินแล้วจ้ะ เอาปลาทับทิมเด้อ อุ้ย ปลาหน่อยเอาจ้ะ
โอ้ย
เสร็จแท้
โอ้ย มด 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 บ่แม่นมดกัดดอก มันมดโลเล แต่ว่าพันธุ์นี่มันกัดอยู่เด้อล่ะ
มดนี่
นี่ น้องยืนอยู่หั่น ไอ้มดรำคาญ
มดรำคาญ มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ต้องสิมายืนนี่
<laughs>
ถ้ามาเบิ่งปลาหน่อย
เฮาก็สิเอาลงไว้ตรงนี้
โอ้ เอาลงไว้ทางนั้น
อีกอันหนึ่ง
ปลาหน่อยแล้วมาหุงกิน
เออ
เห็นปลาทับทิมหน่อยอยู่ ข้อยอยากได้ปลาทับทิมใหญ่เด้อจ้า ติ่งก็ได้ไหมคะ ติ่งนี่คือมันดึงกิน
บ่แม่นตัวน้อยติดละติ
ย่านอยู่ ติ่งงงๆๆๆ อะ ลายเบ็ดเจ้า
อันนี้ แต่ว่าถ้าอยากได้ปลานิลใหญ่ เฮาต้องดึกไปไกล
เนี่ย แต่ว่าพี่ท้า
โดนๆ มันสิกินเทื่อหนึ่ง ไอ้ปลานิลใหญ่ที่ว่านี่
ดึกไปไกลเลย
นี่
พี่ แต่ว่าตัวนี้มันดึง สามคันเลยพี่น้อง
เอาลงไปสามคัน อันนี้บ่แม่นมันติดของเฮาละติสู
<laughs>
ปลาหน่อยเด้อถ้าทรงนี่
เออ
เดี๋ยวถ้ามันดึงไปอีก เฮาสิซิดกลับ
โอ้ย ลองซิดใส่หัวข่อยดิ ลองซิดใส่
เฮาก็บ่ได้ซิดแฮงปานนั้นดอก
ใหญ่ปะ อุ้ย เอาอยู่พี่น้อง
เอาแล้วเนาะ
<laughs> อยู่ว่าจะว่าปลาหน่อย
ระดับต้มได้พอดีทุกคน
เสียมาเบิ่ง มาเบิ่ง ให้เอฟซีท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เพิ่นเด้ ใช่
ที่นี่เวลาสิปลด
เอาลงดินด้วยบัดนี้
เฮาก็ต้อง
ให้เอฟซีเบิ่ง
เอาลงดิน
หนึ่งตัวแล้วปลานิล
จับให้มั่น แล้วก็ปลดอย่างมั่นคงเลยทุกคนนะ เอาเบ็ดออกให้ห่างก่อน หลังจากนั้น
แซะออกห่างแล้วบัดนี้ เอาแล้วทีนั้นก็มาลงถัง
ลงถัง
ตัวแรก เอ้า
นี่ ถ้าเบ็ดมันยังอยู่เนี่ย อันตรายจังหวะแบบนี้ ฉะนั้นเฮาเอาเบ็ดออกจากมันให้ห่างก่อน
หนึ่งตัว เอาปลาทับทิมได้บัดนี้เด้อ
ส่ำนี้ก็พอต้ม
หลังสอง หลังสาม
ไอ้ที่เฮาดึกไปลึกๆ เนี่ย มันสิกินช้า แต่ว่าถ้ามันกินแล้วเฮาสิได้ตัวใหญ่
นะ โอ้ มันไปทางหัว อันนี้ก็อยู่ทางนี้
เดี๋ยวเฮาก็สิไปปั่นตัวนั้นลงอีก
มาลุ้นกันว่าตัวใดสิหมานปลาใหญ่พี่น้อง สองหลัง สามหลัง นี่ทุกคนเด้อ พอหลังจากมันกินแล้วเฮาก็สิปั่นใหม่ แต่ว่าตอนนี้ข้อยปวดเยี่ยว ถ้าเจ้าเห็นเจ้าก็ตั้งกล้องไว้ถ่าเด้อ น่ะ
โอเค
ถ้าเจ้าเห็นปลา <laughs> ถ้าเจ้าได้ปลานะ ปวดเยี่ยวแล้วนะ หลังนี้หมานปลานิลตัวหนึ่งละ ปลาน้อยยุบยิบยุบยิบ
เฮาต้องได้สี่ตัว เดี๋ยวเฮาอยู่สี่คน พอได้ต้ม
มาลุ้นกันทางนี้
ต้มซดผู้ละโตนะทุกคน
พี่ทามติ่งล่ะ พี่ทาม พี่ทามติ่งล่ะ อันนี้ อันนี้มันติ่งล่ะ เหลืออีกแค่น้อยบะ นี่นี่
มันแม่นปลาน้อยติดละติ
ปลาใหญ่ที่มันก็ติ่งแฮงเติบ อันนี้ติ่งจนสั่นแฮงๆ เด้
โอ้
ใหญ่อยู่มั้ง
มันแฮงเติบอยู่ตัวละ
เออ เอา เอา
เดี๋ยวถ้ามันดึงอีกเทื่อหนึ่ง เฮาสิดึงสวนขึ้นมา
มันคือเงียบไปล่ะ หรือมันจับดินซื่อๆ มันยังติ่งอยู่ปะล่ะ ฮะ หรือว่ามันเซาติ่งละ
เซาติ่งละ
มันหลุดเลยบ่ เฮ้ย ตอนนั้นติ่งนะพี่เท้า <laughs> เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
ตัวนั้นก็ติ่ง ตัวนู้นก็ติ่งทุกคน
มันคือหยุดติ่งกัน แต่ว่าตัวนั้นยังติ่งอยู่ ติ่งอยู่บ่เนี่ย ฮะ ติ่งหรือไม่ติ่ง ในคุติง เดี๋ยวนะ ในคุติง แต่ว่าตัวนั้นมันติง
เอาขึ้นรถ มันติงแล้วก็นิ่งไป
พี่ ตัวนี้มันติงเลย
อาจจะเสี่ยงต่อการหมดแล้ว เออ แต่ว่าอันนั้นติงแฮงทุกคน อันนั้นติงแฮง นี่ มีลุ้น มีลุ้น
มีลุ้นเลยตัวนี้ ติงแฮงเลยตัว
แต่ว่ามันบ่ทันดึงเลยล่ะ มันติงยกๆๆๆ ซื่อ
นะ นี่ นี่ อ้าว อ้าว พี่น้อง อ้าว กินหรือยัง บ่แม่นลักหลุดไปแล้วอะ
พอเฮามาถึงมันคือนิ่งว่ะ
มันตั๋วเจ้าซื่อจ้ะ เหยื่อเจ้าบ่แซ่บบ่ เหยื่อเจ้าไม่อร่อยวะ
อุ้ย
เอา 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 มันเอาไปแล้ว ปลาดุกใหญ่เจ้า เอา ปลาดุกใหญ่เอาไปแล้ว พี่ทำแลน เอา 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 ปลาตะเพียนวะ เอา ทางนี้กะ
โอ้ย
เอาละ เอาละ
ตัวนี้น้อยนึงเอาโลด
ทางนี้ ทางนี้กะติงเด้อพี่ท้า ปลาตะเพียน เอาปลาตะเพียนก่อนเลยจังว่าเอาตัวนี้ ตัวนี้น้อยนึงคือติงแฮงแท้ จนดังแอดแอดแอด ปลาตะเพียนพี่น้อง
พาเบ็ดแล่นทุกคน
เออ
ว่าแม่นสิตัวใหญ่ แต่ว่าปากมันก็ขาดไปหลาย เฮากระตุก เฮาดึงกลับมาแฮงเติบ เฮาก็เลยเอาเลย
สองตัว ตัวนี้ ตัวนี้ วันนี้มันดึงเลย มันดึงมาฮอดแคมแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยว เบิ่งเด้อ
น่าจะหลุดไปแล้ว
หลุดบ่ หลุดหนักๆ เด้อ หลุดละ เอาไปลงใหม่อีกแล้ว
เอาลงไว้ไกลๆ นี่แหละ
เออ พี่ท้ามันดึงแฮง
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่พี่น้อง อ้าว ไปแท้เบ็ดไป
ทันบ่เนาะ
บ่ทันดอก มันไปแล้วจ้ะ ทันอยู่บ่
เดี๋ยวลอง
โอ้ย ทางนี้ก็
โอ้ บ่ทัน
ทางนี้ก็ติงนะ มาเอาเถอะ
เอ้า
อ้าว ทันอยู่บ่ โอ้ย ใส่เก่า นึกว่าบ่ทัน
ก็น่าจะรุ่นเดียวกันนี่แหละ ขึ้นไว้ มาเอาตัวนี้ต่อ
ตัวนี้มันดึงแล้ว
อ่ะ ตัวนี้
นี่ นี่ดึงอยู่ เอาเลย
มีหย่อน มีหยังอยู่
เอาเลยแหละ นั่นน่ะมันหลุด เอาเว้ย ไปละ คนละโตบ่ ตัวนั้นแล้วบ่พี่ดา โอ้ย
กระโดดต้อม
กระโดดต้อมไปแล้ว ใส่เดียวเลย
ใส่นี่ไปปิ้งก็ได้ปะ
เออ เอาไปปิ้งมื้อแลง
ใส่ปิ้งตัวนี้ ใส่พ่อใหญ่ดอน
เออ ใส่อีพ่อใส่ซุ่มนะ
เออ
ปีนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปซุ่มพ่อใหญ่ดอนเลยพี่น้อง
ใส่พ่อใหญ่ดอนหว่านซุ่มตัวนี้
บ่ปานไปก็บ่ทัน มันไปสวย
<laughs> พ่อปานตื่นสวย
พี่ทำไปเอาลงไว้รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง เหยื่อเฮาพอดีสิเบิดพอดี ยังน้อยเดียวนะ กินแล้วบ่วะ คือสั่นแงกๆ พี่ทำ พยายามสั่นแงกๆ กินได้ กินนี่ยังวะ สั่นแงกๆ เอาไหมพี่ทำ เอาไหม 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 เอา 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 มันเอาคือเงียบ เดี๋ยวได้กินอยู่ เอาปลาทับทิมมาเนี่ยนะพี่น้อง ไปแท้ๆ มันได้ยินเสียงข่อยแล้วมันไปปะวะ เอาแล้วแม่ติง ทันวะ ทันไหม
น่าสิทัน
เออ ทับทิมมาจ้าวะ ทับปาก ปลาปากกูเป็น ไซส์ใหญ่กว่าตัวนั้นเยอะ เออ ไคแน่ ไคแน่พี่น้อง ได้สี่ตัวแล้ว อยู่สี่คน ครบคนแล้ว
<laughs>
ตัวนี้ใหญ่กว่าคนสองตัว เอา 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 ไปใส่เฮ้ย อ้าว หลุดแล้ว มันหลุดไวเนาะพี่น้องเนาะ สี่ตัวแล้วพี่น้อง พี่น้องจับตาเบิ่งนะ ทำ กำลังดึง กำลังดึงนี่ แต่ว่ามันเงียบไปแล้ว
เดี๋ยวๆ
ไปเอาอีก
เอาอันนี้ลงให้มันแล้วกัน
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง หัวอาหาร พี่ทำ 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 มันกำลังดึง
5 โมงแล้ว พ่อใหญ่นั่นมาแล้ว ตกแล้วพี่ก็ต้องไปเอาอาหารมาให้มัน ปลาปากกินกับตำบักหุ่ง
พี่ทำ มันถี่ว่ะนะ
เดี๋ยวๆ เอา
นี่พี่น้อง มันติงแงกๆ แงกๆ เลย เดี๋ยวมันติงเลย เอาเลย เอาเลย จะในรถนั่นสิมาก่อน
โอ้ บ่ได้
บ่ทันวะ
บ่ น่าจะเป็นตัวน้อยตอด
พอดีเหยื่อเฮาหมด
โอ้ พุ่นน่ะ ปลามันขึ้นไผ่อยู่หม่องหั้น เฮาสิตีไปหม่องหั้นเลย
เออ ตีไปเลย
ฟึบ
โอ้ ตัวนี้ทางกลางพุ้นนะพี่น้อง เพิ่นสิหมานบ่เนาะ
ตัวนี้
เหลือสองคันสุดท้ายแล้ว
ตัวใหญ่ทุกคน ตัวใหญ่
แม่นว่าแต่ อ้าว คันสุดท้ายแล้ว อาหารหมดแล้ว อาหารหมดแล้ว ทางนี้ก็หมานอยู่ได้ล่ะ มันได้สองสามโตพุ้นเด้อ
เออ เดี๋ยวไปไว้แถวๆ นั้นล่ะ นี่ บ่เอาไปไกล
ติ่งแฮงได้ ทันบ่ ได้อีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ทันบ่
น่าสิทัน มันมีน้ำหนักอยู่แม่ว่าหั่น
น่าสิทัน ทัน ทัน ทัน
โอ้ย
ทันบ่พี่น้อง โอ้
ไม่ <laughs> เทื่อสุดท้าย
ได้ปลาฝาแฝด โอ้ย อยากหัวเด้อ เอ้า มันมีน้ำหนักเพิ่นว่าพี่ทา
ว่าแม่นตัวใหญ่
พี่ทาว่ามันมีน้ำหนักพี่น้องเพิ่นว่านะ
โอ้ย ว่าแม่นตัวใหญ่พี่น้อง
ได้สองตัว เอ้า มันคือถึงสองตัวเลยนะ
มีตามเบ็ดสามดวงพุ้นนะ
ต่อ ระวัง ระวัง ตลกแฮงเลยพี่น้อง ระวังมือ
เอ้า มันมีน้ำหนักเด้ทุกคน
ได้สองตัว แต่ว่าไซส์น้อย
นึกว่าตัวใหญ่
ใส่พญาดอนหว่านสุ่มพี่น้อง ระวังเด้อเว้ย ใส่พญาดอนหว่านสุ่มเลย ปลาทับทิมก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ย ได้แต่ปลาปาก
เอาปลาปากไปกินกับตำบักหุ่งฮะ
เออ ไปปิ้งกินตำบักหุ่ง ได้หกแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ติ่งแล้ว ติ่งแล้ว ทับทิมบ่พี่น้อง น้องทับทิมบ่ ตัวสุดท้าย ตอนนี้เฮาก็ได้หกตัวพี่น้อง กำลังรอตัวที่เจ็ดอยู่
อ่ะ มันคือนิ่งไปแหละ
เออ วางหัน
มันดึงอยู่ทุกคน วางหัน
แต่ว่ามันนิ่งไปแล้วพี่น้อง อ่ะ แล้วเท่านั้นก็อิ่มละ สี่คน หนักอยู่บะ
บ่
<laughs> อันสุดท้าย ว่ามันติดอยู่อะ <laughs> นี่ เออ เบิดละ ได้สรุปผลงานเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สรุปผลงาน 2 4 6 ได้หกโต ปลาปากห้า ปลาปากก็คือปลาตะเพียนนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ปลานิลหนึ่ง เฮาสิไปปิ้งเด้อจ้า กินกับตำบักหุ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า